สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับ NaRanNany คือเก่าคือเดิม นี่หมัดบีทคาร์นิวัล นั่นแหละ ก็ สวย คือเสียงไม่ได้ดังมากนะ อันนี้ถูกใจเสียง แล้วก็มีไอซ์วอลฟุ้งฟริ้ง โอ้โห น่ากลัว อันนี้คือน่ากลัวนะไอวอลเราเป็นโรคกลัวรูอ่ะทุกคน อาจจะน่ากลัวไปหน่อย กระทะสวย เดี๋ยวเราจะมาจุ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกคือ กดไปเลย อันนี้เรามีบัตรลดราคาด้วยนะทุกคน บัตรลดราคาเรามี ยี่สิบหก ใบนะคะ แต่ว่าเขาให้ใช้ได้ ยี่สิบสี่ ใบ ห้าสิบ ครั้งการันตีนะคะ เรากดครั้งแรกคือมันต้องออกละ อ่า อาจจะยัง อุ๊ย มันเกลือนะเนี่ย อันนี้คือถ้าครั้งแรกไม่ออกคือเกลือทุกคน <chuckles> ครั้งที่สอง อันเนี้ยออกแน่ ดูดิ แล้วไม่ออกหมัดด้วยนะ คือใกล้ๆหมัดเลยแต่ไม่ไปค่ะ ไม่ไป ไม่ถึง โอ๊ย อ้าว กดผิด โอ้ นี่ กดรับไปเลยครับ กระทะหนึ่งอัน กระทะสวยนะ บอกเลย มาค่ะ อีก เก้าสิบสาม ครั้งการันตีนะคะ รอบนี้คิดว่าอาจจะการันตีสัก หนึ่งร้อย รอบแรก ห้าสิบ รอบที่สอง หนึ่งร้อย นะคะ การันตี แต่คิดว่าน่าจะหมดไม่เยอะนะ นี่มาแล้วนะคะ เป็นกล่องสกินปืนนะคะ พร้อมกับตั๋วลดราคาของเรา โอเค ไปครับ ไปต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เพชรครับ รอบนี้ ตั๋วลดราคาคือเก่าคือเดิม อันนี้คือไม่ได้แบบ ไม่ได้กอคลิปนะคะ <chuckles> เกลือจนนึกว่ากอคลิป อ้าวไม่ใช่นะ <chuckles> เออ นี่ ได้ตั๋วลดราคา ลดราคาไปนะ เพราะว่าเขาอยากให้เราแบบ การันตีให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าถ้าการันตีเนี่ยจะหมดกี่เพชรอะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่ ยัง ยัง ยังไม่มาเลย <chuckles> อุ๊ย แอบเกลือ อุ๊ย นี่ ไปค่ะ อีก ห้าสิบสาม ครั้งการันตีครั้งนี้ออกแน่ เห็นไหม บอกแล้วว่าครั้งนี้ออกแน่ <chuckles> เย้ มาแล้ว สองทับสาม แล้วก็มี เอ่อ ตัวลดราคาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รับไปเลย ไอวอล แต่เราไม่ชอบอ่ะ เรารู้สึกกลัวไอวอลอันเนี้ย มีใครเป็นเหมือนกันปะ ใครกลัวไอวอลนี้บ้าง <chuckles> อันสุดท้ายนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครั้งการันตี คิดว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ การันตี ก็มี ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เพื่อการันตีนะคะ เราคิดว่าทั้งหมดเนี่ยอาจจะหมดไม่เกิน ไม่เกิน สามพัน เพชร นี่ อ่านเกมขาดบอกเลย ไม่เกิน สามพัน เพชรแน่นอน ไปค่ะ คืออาจจะแรกๆอ่ะมันยังไม่ออกทุกคน อันนี้คือเราแบบอย่า อย่าเพิ่งเป็นกระต่ายตื่นตูม คือมันจะยังไม่ออกค่ะแรกๆ มันจะออกแบบช่วงกลางๆ นี่ อันเนี้ยเหลือ เห็นไหม อีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก มันจะออกสักเหลือ เก้าสิบ อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะออก อ่ะ รอดู รอดู อ่ะ หนึ่งร้อยสิบหก นะ ครั้งนี้ก็ยังไม่ออก แง่ <laughs> นี่เห็นไหมทุกคน แล้วสกินปืนขยันเปิดด้วยดิ อ่า อะ ครั้งนี้ ครั้งนี้อาจจะออกนะคะ แต่ยังก่อน ยังก่อน ยังไม่มา ยังไม่มา <laughs> เออ ยังไม่มานะ เก้าสิบ แล้ว อันนี้คือเข้าแก๊ปที่เราพูดว่า เก้าสิบ มันจะต้องออกทุกคน เราคิดว่าอันเนี้ยต้องมา อา ยังนะ ยัง ยัง ยังไม่ถึงแบบเวลา ยังไม่ถึงเวลา มันต้อง แปดสิบ อ่ะ แปดสิบ อุ๊ย อันนี้สวยนะ สกินอันเนี้ย กอซ่า อ่ะ แปดสิบหกละทุกคน นี่ ยังนะ ยัง แปดสิบ ก็ยัง เราคิดว่า คือแบบ อยากให้ เอ่อ คนดูได้ดูนะคะว่า มันจะหมดเยอะมากๆเนี่ย คนดวงไม่ดีอย่างเราเนี่ยจะหมดเท่าไหร่อะไรแบบนี้ แต่ว่า เจ็ดสิบ นี่ต้องออกแหละ อา เห็นไหมทุกคน การันตีเหลืออีก เจ็ดสิบ กว่าครั้งอะ คือเราออกแล้ว อืม นี่เลยนะคะ หมัดนี้ ไม่เกลือเท่าไหร่ ป่ะ นี่เหลืออีก เก้า ตั๋วรถด้วยนะ รับมาเลย เป็นหมัดนี้เลย เออ แอบเท่นะ แอบเท่นะคะ จะอยู่ตรงนี้ ผลประกอบการของเรานะคะทุกคนวันนี้ที่ได้มานะคะ จะเป็น เอ่อ กอซ่านะคะ นี่ได้มา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้ อ๋อ แล้วก็ พาราฟอล พาราฟอล อันนี้ อ่า แล้วก็ วี เอส เอส ค่ะ เอา วี เอส เอส อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็อันนี้ สองวัน คิดคู่ แล้วก็มีปืนพกอันนี้ เจ็ดวัน แล้วก็มีกระทะนะคะที่เราได้มา แต่ว่าขอไม่ชอบแล้วกันนะ ขอชอบกระทะไก่ เพราะเราคือไก่ เราชอบไก่ แล้วก็เป็นหมัดอันนี้เลยนะคะทุกคน พื้นหลังจะเป็นสีทองธรรมดานะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจุ่มนะคะ ก็อย่าลืมไปจัดกันได้ หมัด บีทคาร์นิวัล อ่านถูกหรือเปล่า ผลประกอบการนะคะที่เราจุ่มไปเมื่อกี้นะคะ เราขออนุญาตสวมใส่มาหน้าล็อบบี้ให้ทุกคนดูเลย เมื่อกี้เราหมดไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เพชรค่ะทุกคน เราถือว่าแอบกลางๆนะคะ หมัดนี้ไม่เกิน สองพัน เพชร เราถือว่ากลางๆไม่แพงนะ แต่ว่าถ้าเกินสัก สองพันห้าร้อย ขึ้นไปอ่ะ น่าจะแพง แต่เราคิดว่าหมัดเนี้ยไม่ได้แบบแรมาก เราก็เลยรู้สึกว่าพอดีสมราคามากๆ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เพชร ใครที่จะจัดนะคะ ก็จัดได้ จัดเลย เก็บไว้นะคะ เก็บไว้หลายๆหมัดได้นะ เพราะว่าเราต้องใส่หมัดให้เข้ากับชุด ถูกไหม เราไม่ใช่เลือกชุดให้เข้ากับหมัด เราต้องเลือกหมัดให้เข้ากับชุด อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นสีทองธรรมดาค่ะ อันที่แล้วที่แอบแพงเพราะว่ามันเป็นแบบมีพื้นหลังนะทุกคน อันนี้มีพื้นหลังอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีทองธรรมดานี้คือมีโอกาสที่จะกลับมานะคะ ก็ใครที่ยังไม่มีเพชรช่วงนี้นะคะ อาจจะเว้นไว้ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าคิดว่าจัดไว้ดีกว่า เพราะว่าบางคนชอบ แต่ว่ากว่าจะกลับมานานมากนะคะ อ่า จัดเลย